ราคาเนี่ยผมจะแจ้งไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ ส่วนชื่อรุ่นวัสดุสเปคอะไรก็จะให้ไว้ตรงนั้นด้วย และอาจจะมีลิงก์ของผู้ผลิตด้วยนะครับ เจ้าสองตัวนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ผมยืมมารีวิวจากผู้ชมในช่องนะครับ ซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับราคาถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ สองพันห้าร้อย ได้มั้ง ส่วนตัวนี้ผมไม่ทราบนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม ชื่อยี่ห้ออะไรชื่ออะไรของเขานะครับ โอเค ก็เป็นอุปกรณ์ EDC Gear อุปกรณ์พกพาในชีวิตประจำวันที่ส่วนตัวผมเองผมไม่น่าจะได้ซื้อนะครับ ไม่น่าจะได้ใช้เลยซะด้วยซ้ำเนาะ นี่คือ อ่า knuckle นะครับ หรือจะเรียกว่า gauntlet นะครับ บางคนจะเรียกว่าสั้นๆ คือสนับมือนะครับ มันออกแบบมาเพื่อเป็นอุปกรณ์พกพาในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้งานบางอย่างได้ด้วยนะครับ ตรงร่องตรงนี้เท่าที่ดูเหมือนจะเป็นที่เปิดขวดได้ด้วยมั้งนะครับ เขาดีไซน์มาเป็นบาก เป็นร่องเหมือนกับอย่างเงี้ยนะครับ คล้ายๆเลยเนาะ แต่ถ้าหงายขึ้นก็จะเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือร่องบากมีลายการลื่นข้างในด้วยนะนะครับ แล้วก็ผิวเองเขาก็จะทำเป็นแบบเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเหมือนก้อนหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์แบบที่ผมเองเรียกว่า Rocky Mountain นะครับ เหมือนหลุมบนเทือกเขา Rocky อะไรแบบเนี้ย ใช้เครื่องสกู๊ปออกนะครับทำให้มี texture แล้วก็นำไป sandblast นะครับ blast เสร็จแล้วมาทำทำ stone wash อีกนะ มันก็จะเป็นเหมือนกับก้อนหินแบบเนี้ย บริเวณตรงนี้จะมี mark นะครับ เป็นเลเซอร์ไม่ไหม้อยู่บอกว่าเป็น Miki Knife Maker นะครับ ก็คือเป็นช่างมิกิเป็นคนทำเจ้าตัวนี้ขึ้นมา ส่วนของอวัสดุก็จะมีความหนาพอสมควร แล้วจะมีร่องเว้านะครับ แบบนี้ซึ่งอาจจะใช้งานเป็นสนับใช้ต่อยเป็นที่เปิดขวดนะครับ อาจจะจับแบบนี้ก็ได้แล้วใช้ชกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นรูขนาดใหญ่ตรงนี้ ซึ่งวัสดุเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นไทเทเนียม หรือว่าจะเป็นโลหะอะไรที่มีความทนทานนะครับ มีความยืดหยุ่นพอสมควร ส่วนอันนี้เบากว่าเยอะเลย อันนี้เหมือนไม่ใช่ไทเทเนียมนะ ผมว่ามันหนักจังเลย อาจจะเป็นโลหะอะไรไม่รู้นะครับ ที่เป็นเหลือมาจากการผลิตมีดก็ได้ หรืออาจจะเป็นสเตนเลสเป็นอะไรมันแต่หนัก ตัวนี้เบากว่าเยอะเลย ตรงนี้มีรูร้อย lanyard ด้วยนะครับเขาก็ร้อยเชือกพาราคอร์ดสีดำมา ส่วนตัวนี้เป็นไทเทเนียมแน่นอนนะ เบานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้แม่เหล็กดูดดูว่ากันอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะ ไม่ดูดเว้ยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าน้ำหนักเยอะจังเลยตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สแตนเลส ไม่ใช่เหล็กแน่นอน น่าจะเป็นไทเทเนียมมั้ง ตัวนี้ก็เป็นไทเทเนียมนะครับ ไม่ดูด โอเค ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นลักษณะคือมีรูสองรูนะครับ น่าจะเหมือนนกฮูกหรือว่าเหมือนจมูกหมูยังไงอย่างนั้นเลย จะมีการใช้งานคือใช้เป็นไทเทเนียมสองแผ่นประกบกันนะครับ ไม่ได้ใช้แผ่นเดียวเนาะ แล้วก็จะมีสกรูสามตัวนะครับ คอยยึดเอาไว้นะครับ ทำให้ ตัวของอุปกรณ์มันมีความหนามากขึ้น แล้วเขาก็จะใช้เครื่องสกู๊ป ออกให้มันเป็นลักษณะเหมือนก้อนหินอีกทีนะครับ เวลาใช้งานก็อาจจะแหย่อย่างเงี้ยเราใช้ปึ้งนะครับ หรือว่าจริงๆคือ ด้านนี้นะครับ ชกเงี้ย ซึ่งไทเทเนียมเองก็ ทนแรงกระแทกยืดหยุ่นน้ำหนักเบาด้วยนะ ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ ก็จะมี mark ตรงนี้บอกไว้ เดี๋ยวลองซูมดู อุ้ยเล็กมากเลยอ่านไม่ได้อ่านไม่ได้เลยนะ ไม่รู้คืออะไร ผมอ่านไม่ได้เลยมันเล็กมาก เดี๋ยวค่อยเอากล้องขยายส่องดูนะครับ แล้วก็ ค่อยมาเขียนในชื่อคลิปกับคำอธิบายแล้วกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ ผิวเขาก็จะทำเป็นเครื่อง scoop scoop ออกนะครับ แล้วไป stone wash นิดหน่อยนะครับ blast นิดหน่อย อันนี้เบากว่านะ รูก็ทำออกมาได้เรียบร้อยมากนะครับ ใช้เครื่องตัดเครื่องอะไรเงี้ย ตัวสกรูก็เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับ เบามาก เราลองมาชั่งน้ำหนักอุปกรณ์สองอันนี้ดูบางคนชอบพกอะไรแบบนี้ เพราะว่าเป็นพวงกุญแจห้อยสวยๆนะครับ เวลาใช้งานก็ใช้เป็นอุปกรณ์ได้ หรือว่าจะใช้เปิดขวดอะไรแบบนี้ได้ด้วย มาดูกันเลยนะครับ เจ้าตัวที่หนักกว่านี้พร้อมเชือกนะ หกสิบเจ็ด กรัมนะครับ ส่วนตัวนี้ สามสิบเจ็ด กรัมนะ หนักต่างกันครึ่งๆเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะว่ามันหนักมากนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์สองตัวที่ เป็นประเภทเดียวกันแหละนะ เป็น EDC Gear หรืออาจจะเป็น สนับมือเป็นอะไรก็พวงกุญแจอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับ บางคนไม่ได้มองว่าเป็นอาวุธซะด้วยซ้ำนะครับ ใช้เป็น พวงกุญแจห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านสวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณเจ้าของอุปกรณ์ด้วยที่ให้ยืมรีวิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.